สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน มาพบกับคุณครูน้ำตาลในวิชาคณิตศาสตร์ เรื่อง การอ่านและการเขียนเวลาที่มีมหัพภาคและทวิภาค ก่อนอื่นเรามารู้จักเครื่องหมายกันก่อน เครื่องหมายแรก มหัพภาคเป็นจุดกลมๆ ใช้แบบนี้เลย เครื่องหมายที่ 2 ทวิภาค เป็นจุดกลมๆ 2 จุด วางไว้แบบนี้เลย การอ่านเวลาที่มีมหัพภาคและทวิภาค ข้อ 1 การอ่านเวลาที่มีมหัพภาค ข้อแรก ภาพยนตร์เรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์จะฉายเวลา 10.00 น แบบนี้เราจะอ่านเวลาว่าอย่างไรดีคะ อ่านว่า 10 นาฬิกา ข้อ 2 ลูกชิ้นมาโรงเรียนเวลา 07.30 น แบบนี้นักเรียนจะอ่านเวลาว่าอย่างไรคะ อ่านว่า 7 นาฬิกา 30 นาที ข้อที่ 3 การแสดงโลมาเริ่มเวลา 09.15 น แบบนี้นักเรียนจะอ่านเวลาว่าอย่างไรคะ อ่านว่า 9 นาฬิกา 15 นาที หลักการสังเกตการอ่านง่ายๆก็คือ เลข 2 ตัวหน้าจะมีหน่วยเป็นนาฬิกา ส่วนเลข 2 ตัวหลังจะมีหน่วยเป็นนาทีนะคะ 2 การอ่านเวลาที่มีทวิภาค ข้อ 1 แก้มตื่นนอนเวลา 07.40 น แบบนี้เราจะอ่านว่ายังไงดีคะ อ่านว่า 7 นาฬิกา 40 นาที สวนสนุกเปิดให้บริการเวลา 11.00 น แบบนี้เราจะอ่านยังไงคะ อ่านว่า 11 นาฬิกานักเรียนดูตรงนี้นิดนึง 11.00 น ให้นักเรียนจำไว้ว่า ถ้าด้านหลังเป็นเลข 0 เวลาอ่านจะไม่มีหน่วยเป็นนาทีนะคะ ต่อไปข้อ 3 คลินิกหมอใบเฟิร์นเปิดให้บริการเวลา 17.30 น แบบนี้เราจะอ่านว่ายังไงคะ 17 นาฬิกา 30 นาที ต่อไปเรามาดูการเขียนเวลาที่มีมหัพภาคและทวิภาคกันบ้าง ข้อ 1 11:55 นาทีนี่เขียนแบบมหัพภาคได้แบบนี้นะคะ และแบบทวิภาคได้แบบนี้ค่ะ 6 นาฬิกา เขียนแบบมหัพภาคได้ 06.00 หรือ 6.00 น.ก็ได้นะคะนักเรียน ต่อไป 22 นาฬิกา 45 นาทีเขียนแบบนี้ นักเรียนจะสังเกตว่า ทั้งแบบมหัพภาคและทวิภาคเขียนเหมือนกันเลย เพียงแค่ เปลี่ยนตรง มหัพภาคเป็น ทวิภาคแค่นั้นเองเห็นไหมคะ เปลี่ยนแค่จุด แบบนี้เลย เรามาเล่นเกมกันดีกว่า ข้อแรก อีฟนัดกับเพื่อนไปเที่ยวทะเลเวลา 16.00 น.เวลาที่ขีดเส้นใต้อ่านว่าอย่างไร กอไก่ 16 นาฬิกา 0 นาที ขอไข่ 16 นาฬิกา มีเวลาให้นักเรียนคิด 10 วินาทีนะคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลา เรามาดูเฉลยกัน ครูเคยบอกแล้วว่า ถ้ามีเลข 00 อยู่ข้างหลัง เราจะไม่มีหน่วยเป็นนาที ดังนั้นให้อ่านด้านหน้าอย่างเดียว ด้านหน้ามีหน่วยเป็นนาฬิกา เรามาดูอ่านว่า 16 นาฬิกา ขอไข่ถูกต้องไหนใครตอบถูกบ้าง เก่งมากๆเลยค่ะนักเรียน ข้อต่อไป ข้อที่ 2 เปาไปทำบุญที่วัดกับแม่เวลา 6 นาฬิกา เขียนแบบมีทวิภาคได้อย่างไร กอไก่ 06.00 น.ขอไข่ 06.00 น.มีเวลาให้นักเรียนคิด 10 วินาที จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วเรามาดูเฉลยกัน 6 นาฬิกาเขียนแบบทวิภาค ทวิภาคมี 1 จุดหรือ 2 จุด เก่งมากทวิภาคมี 2 จุด ดังนั้นตอบข้อไหนคะ กอไก่ไหนใครตอบถูกบ้างเก่งมากๆเลย17 นาฬิกา 18 นาทีข้อใดถูกต้อง กอไก่ 17.00 น.ขอไข่ 17.18 น.ให้เวลาคิด 10 วินาที เริ่มค่ะ หมดเวลาเรามาดูเฉลยกัน 17นาฬิกา18นาทีครูเคยบอกแล้วว่าหน่วยที่เป็นนาฬิกาจะต้องอยู่ด้านหน้า หน่วยที่เป็นนาทีจะต้องอยู่ด้านหลังมาดู 17นาฬิกาแสดงว่าเลข 17 จะต้องอยู่ด้านหน้าดูเลข 17 อยู่ด้านหน้าทั้ง2ข้อเลย เรามาดูนาทีข้างหลัง 18 นาที มีข้อไหนมีเลข 18 อยู่ด้านหลังคะ ข้อขอไข่ ดังนั้นข้อนี้ตอบขอไข่ ใครที่ถูกหมดทั้ง3ข้อเก่งมาก ใครที่ยังตอบถูกไม่หมด ให้นักเรียนหมั่นทบทวนการอ่านนาฬิกาด้วยนะคะ สำหรับการเขียนและการอ่านเวลาที่มีมหัพภาคและทวิภาคก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ